สำหรับใครที่กำลังมองหารถเก๋ง 5 ประตูต้องคันนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ น้องอ้อนสมยงคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ วันนี้อ้อนจะมานำเสนอ รถเก๋งคันนี้ Toyota Yaris 1.2 ตัว E ตัวรองท็อปปี 2014 จะสวยแค่ไหนไปชมกันเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้าเป็นไฟหน้าฮาโลเจน ชุดไฟตัดหมอกคู่หน้า กระจังหน้าโลโก้โครเมียมค่ะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ ด้านข้างมากับไฟเลี้ยวแล้วก็มาพร้อมล้อแม็ก ในส่วนของด้านหลังนะคะ เป็นไฟท้ายเดิมโรงงานสวย ชุดไล่ฝ้า ข้างในกว้างขวาง สามารถพับเก็บเบาะได้ค่ะ ในส่วนของด้านในรถนะคะ เป็นระบบกระจกไฟฟ้า ระบบเซ็นทรัลล็อก พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power วิทยุเป็นวิทยุแผ่น CD เสียบ USB ได้ค่ะ ระบบแอร์เป็นระบบมือหมุน เกียร์ออโต้ และมาพร้อมด้วยเบาะผ้าตัดด้วยด้ายสีส้มค่ะ ในส่วนของตัวเครื่องนะคะ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ 4 สูบ 1,200 ซีซี เป็นระบบเบรก ABS คานหน้าเดิมทุกอย่างแผ่นมอกก็ยังอยู่ค่ะ สำหรับ Toyota Yaris ปี 2014 คันนี้เปิดราคาเพียง 249,000 บาท ผ่อนเพียง 4,900 บาท 84 งวดตลอดอายุสัญญาค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดอยากสอบถามเพิ่มเติม สนใจโทรติดต่อ 081-238-6699 โทรมานะคะ